ชีวิตบางครั้งก็เหมือนกับการเดินทางในความมืดที่เราไม่รู้เลยว่าจะเจออะไรอยู่ข้างหน้า ฉันเคยเป็นแค่ลูกสะใภ้คนหนึ่งที่ธรรมดามากๆ ไม่มีอะไรโดดเด่น ไม่มีใครสนใจ แต่สิ่งที่ฉันเจอมันไม่ธรรมดาเลยแม่สามีคนเดียวกลับทำให้ชีวิตฉันเหมือนตกนรกก็ทั้งเป็นด้วยคำดูถูกคำหยาบที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากคนในครอบครัวฉันถูกไล่ออกจากบ้านที่เคยคิดว่าจะเป็นที่พักพิงที่อบอุ่นราวกับถูกตัดขาดจากทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้โดยไม่มีแม้แต่คำอธิบายหรือความเห็นใจ แต่ในวันที่ฉันถูกทิ้งให้ลำพังนั้นกลับเป็นวันที่ทำให้ฉันลุกขึ้นสู้ และสร้างชีวิตใหม่ด้วยมือของตัวเองเรื่องราวชีวิตที่เต็มไปด้วยน้ำตาความหวังความผิดหวัง และความกล้าหาญที่จะไม่ยอมแพ้ของฉันกำลังจะถูกเปิดเผยที่นี่แล้ว ถ้าคุณกำลังรู้สึกหมดหวัง หรือเคยถูกใครดูถูกจนแทบสิ้นใจฉันอยากให้คุณฟังเรื่องราวนี้อย่างตั้งใจเพราะบางที คุณอาจพบแสงสว่างในความมืดมิดเหมือนฉันก็ได้ ฉันชื่อนาม ลูกสะใภ้ที่ถูกแม่สามีดูถูกมาตลอดชีวิตแต่งงานเมื่อครั้งแรกที่แต่งงานฉันเต็มไปด้วยความหวัง และความฝันว่าชีวิต ครอบครัวจะอบอุ่น มีความสุขเราเริ่มต้น ด้วยความรักสามีที่อบอุ่นและหวังว่าแม่สามีจะรับฉันได้ในฐานะลูกสะใภ้คนหนึ่ง แต่ความจริงกลับไม่เป็นอย่างที่คิดทุกครั้งที่แม่สามีพูดคุยกับฉันคำพูดของแม่เต็มไปด้วยความเย็นชาและดูถูกฉัน พยายามทำตัวให้ดีดูแลบ้านทำอาหารทำงานบ้านอย่างดีที่สุด แต่ก็ยังไม่ได้รับคำชื่นชม หรือแม้แต่การยอมรับจากแม่สามีเลย ฉันจึงรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกบ้านแท้จริงแล้ว ฉันไม่เคยลืมวันที่สามีพาฉัน และลูกน้อยกลับบ้านแม่สามีเป็นครั้งแรกทุกอย่างเหมือนฝันร้ายแม่สามีมองฉันด้วยสายตาที่เย็นชาจนทำให้ฉันแทบทรุดฉันพยายามอดทนพยายามปรับตัว ให้เข้ากับความต้องการของแม่สามีทุกอย่างแต่มันเหมือนยิ่งพยายามเท่าไหร่ ก็ยิ่งถูกตำหนิมากขึ้นไปอีกฉันไม่เข้าใจเลยว่าแม่สามีจะมีความสุขกับการดูถูก และกดดันฉันได้ยังไงทั้งๆที่ฉันก็แค่ต้องการเป็นลูกสะใภ้ที่ดีคนหนึ่งในบ้านนี้วันหนึ่งเกิดเรื่องเล็กๆ ในบ้านที่ฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่กลายเป็นชนวนเหตุให้แม่สามีเอามาใช้เป็นข้ออ้างไล่ฉันกับสามี และลูกออกจากบ้านอย่างไม่มีเยื่อใยวันที่ถูกไล่ออกจากบ้านเป็นวันที่ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบเป็นชิ้นๆฉันไม่เคยคิดเลยว่าคนที่เคยเป็นครอบครัวจะทิ้งฉัน และลูกให้ต้องเผชิญกับความลำบากเพียงลำพัง โดยไม่มีแม้แต่กำลังใจ หรือความช่วยเหลือใด ๆ ในวันที่หนาวเหน็บฉันและสามีลูกน้อย ต้องเช่าบ้านเล็กๆ ในชุมชนแออัดฉันไม่มีเงินไม่มีอาชีพไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนสิ่งเดียว ที่ฉันมีคือความหวังที่ยังไม่สิ้นและความรักที่ฉันมีให้กับลูก ฉันต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกได้กินอิ่มนอนหลับพอเลี้ยงลูกได้ โดยไม่ต้องอดอยากฉัน จึงเริ่มขายของเล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่ผักสดขนมขายของตามตลาดไปจนถึงรับจ้างงานที่ได้เงินไม่มาก แต่ก็ทำให้ฉันได้รู้จักความหมายของความเหนื่อยล้าจริงๆ ช่วงเวลานั้น เต็มไปด้วยความท้อแท้ทุกคืนฉันนอนร้องไห้คนเดียวถามตัวเองว่าชีวิตจะดีขึ้นหรือไม่จะมีวันที่ได้ยิ้มอย่างมีความสุขอีกไหม แต่ในใจลึกๆฉันก็รู้ว่าต้องสู้เพื่ออนาคตของลูกและสามีวันเวลาผ่านไปปีแล้ว ปีเล่าฉันเริ่มเรียนรู้จากความผิดพลาด เริ่มเข้าอบรมการบริหารธุรกิจ อ่านหนังสือเกี่ยวกับการตลาด และการบริหารจัดการธุรกิจเล็กๆ เรียนรู้วิธีเก็บเงิน และวางแผนการลงทุนฉัน ค่อยๆ ขยายกิจการจากขายของเล็กๆ เป็นร้านขายของชำเล็กๆ ในชุมชนลูกค้าค่อยๆ เพิ่มขึ้นฉันพยายามรักษาคุณภาพสินค้า และบริการให้ดีเสมอสามีของฉันก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองจากคนที่เคยไม่ค่อยช่วยเหลือกลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นคอยสนับสนุน และช่วยงานฉันตลอดเวลาลูกน้อย ที่เคยร้องไห้ตอนกลางคืนตอนนี้ เติบโตขึ้นกลายเป็นเด็กฉลาดและตั้งใจเรียน พวกเขาคือกำลังใจที่ทำให้ฉันไม่เคยยอมแพ้วันหนึ่งฉันตัดสินใจเปิดร้านอาหารเล็กๆ เพื่อเพิ่มรายได้ฉันตั้งใจทำอาหาร ด้วยหัวใจรัก เลือกวัตถุดิบอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ลูกค้าได้รับอาหารที่ดีและอร่อยที่สุดลูกค้าจากทั่วชุมชนเริ่มรู้จักร้านฉันมากขึ้นรายได้ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นฉันนำเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนขยายกิจการทั้งเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านอาหารหลายสาขากิจการของเราค่อยๆเติบโตจนมั่นคงชีวิต เริ่มมีความหวังและมีรอยยิ้มมากขึ้น แต่ในใจฉันยังคงมีแผลลึกจากคำดูถูกของแม่สามีที่เคยได้ยินไม่เคยจางหายไปไหน วันหนึ่งฉันรู้สึกว่าถึงเวลาที่จะต้องเผชิญหน้ากับอดีตแล้วฉันต้องการบอกแม่สามีว่าฉันไม่ใช่คนที่แม่เคยดูถูกอีกต่อไปฉันเติบโตขึ้นด้วยความมุ่งมั่นความอดทน และความพยายามทุกวินาทีที่ล่วงเลยฉันกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งแต่คราวนี้ในฐานะเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จแม่สามีของฉันมองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจและเกรงใจแม้ว่าคำพูดของแม่ยังคงแข็งกระด้างแต่สายตาของแม่พูดได้ว่ารู้สึกอย่างไรฉันพูดกับแม่ด้วยความสงบและใจเย็นว่าแม่คะชีวิตแม่สอนลูกให้รู้ว่า อย่าดูถูกใครเพราะทุกคนมีคุณค่าในตัวเองวันนี้ลูกกลับมาด้วยใจที่ให้อภัย และหวังว่าแม่จะเห็นคุณค่าของลูกมากกว่าคำพูด แม่สามีนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนน้ำตาจะไหลลงมาจากดวงตาที่แข็งกร้าวฉันรู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนของครอบครัวเรา และชีวิตฉันเราเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ด้วยความเข้าใจและเคารพกันเรื่องราวของฉันสอนให้รู้ว่าไม่มีใครควรถูกดูถูก หรือทอดทิ้งเพราะถ้าเรามีความตั้งใจความอดทน และไม่ยอมแพ้เราจะสามารถสร้างชีวิตใหม่ ได้ด้วยมือของเราเองความสำเร็จไม่ใช่แค่ เงินทองหรือชื่อเสียง แต่คือการยืนหยัดด้วยตัวเอง และให้อภัยอดีต เพื่อเดินหน้าต่อไปอย่างสงบสุขฉันหวังว่าเรื่องราวของฉันจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้ใครก็ตามที่กำลังเผชิญกับความลำบากถูกคนอื่นดูถูก หรือโดนทอดทิ้งจงจำไว้ว่าคุณค่าของเราอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่ใครจะมองจากภายนอก